ครับ <coughs> ในส่วนของงบประมาณเนี่ยนะครับที่ที่ท่านเลขาได้เรียนไปเนี่ยก็เป็นไปตามข้อเสนอของ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เราเสนอ ผ่านทางท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาไป ถึงท่านรัฐมนตรีแล้วก็เพื่อเสนอ คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับเราเสนอไปสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่จะขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาล ก็จะมีจากงบของรัฐบาลก็คืองบกลางที่ท่านเลขาเรียนไป ซึ่งท่านกรุณาอนุมัติมาให้ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน และในขณะเดียวกันก็ขอทางผ่านทางท่านผู้ว่าไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีกสองร้อยซึ่งก็ได้ได้รับความกรุณาจากอีกสองร้อยล้านซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราได้รับความกรุณาอย่างดียิ่งนะครับจากท่านสรวงศ์เทียนทองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ช่วยผลักดันสนับสนุน เร่งรัดนะครับรวมตลอดทั้งให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอด อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นแรกในส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สมาคม คิดว่าเรามีกำลังที่เราจะสามารถหามาช่วยสมทบสนับสนุนในส่วนที่เหลือคือสี่ร้อยห้าสิบล้านเนี่ยในส่วนนี้เราก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีจากงบ ของที่จะรายได้จากการขายบัตรประจำบัตรเข้าชมการแข่งขัน ซึ่งก็คิดว่าน่าไม่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะครับในอีกส่วนหนึ่งก็จะขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือว่าผู้ที่จะมาสนับสนุนทั่วๆไป นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ใช้ความพยายามมาระดับหนึ่งซึ่งส่วนนี้เองเราก็ได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองอีกเช่นเดียวกันท่านกรุณาพูดให้หรือติดต่อประสานงานให้กับทางบริษัทภาคเอกชน หลายแห่งด้วยกันนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุน ก็ไว้รอได้รายละเอียดที่แน่ชัดก็คงจะได้มาชี้แจงความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สมาคมวางแผนไว้นะครับก็คือการที่จะได้จัดให้มีการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนผ่านกระบวนการของการมาซื้อสินค้าที่ระลึกนะครับหรือในส่วนของการเข้ามาร่วมการมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนในทางใดทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่สมาคมกำหนดไว้ถ้ากรณีที่ เพื่อเพื่อ เพื่อก็คือให้สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมและเพื่อเพื่อเพื่อจะสัมพันธ์การแข่งขันด้วยและในอีกส่วนหนึ่งเราก็คงจะต้องพึ่งพิงนะครับจากทาง สามจังหวัดที่มีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็คือภูเก็ต ทางเชียงใหม่แล้วก็นครราชสีมาก็มีทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นและก็ในส่วนของทางจังหวัดเองนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนอีกศูนย์อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราพยายามหาเพิ่มเติมอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าล้านนะฮะสองร้อยเกือบสามร้อยล้านเนี่ยนะครับซึ่งก็ก็ยืนยันครับว่าด้วยความรับผิดชอบของสมาคมสมาคมก็พยายามเต็มที่และก็จะพยายามประสานกับท่านรัฐมนตรีซึ่งท่าน ท่านให้ความกรุณากับเรามาโดยตลอดเนี่ยก็เพื่อที่ได้หาทางงบมาสนับสนุนจัดการในส่วนตรงนี้ให้ให้ได้นะก็ขอขอยืนยันครับด้วยความรับผิดชอบของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยผมยืนยันว่าเราจะสามารถที่จะหางบมาตรงนี้มาจัดการแข่งขันเพื่อให้ ชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้ได้นะครับอันนี้ก็ขอยืนยันในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบครับ
เอ่อท่านนายกครับพอดีว่าในรายงานข่าวที่มันออกมาเมื่อวานเนี่ยมันมีถึงขั้นบอกว่าสมาคมอาจจะต้องใช้วิธีการเรี่ยไรจากแฟนวอลเลย์บอลขอให้ชี้แจงประเด็นนี้หน่อยครับ
มันมัน มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมนะฮะการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันเพราะแฟนคลับเราก็มีอยู่เยอะนะครับเขาก็ถ้าเราถ้าถ้าเขาได้มามีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของการได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพกันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับนะฮะเป็นก็เป็นไปตามตามความสมัครใจนะครับเป็นเป็นเรื่องของจิตใจนะครับอันนี้ก็ไม่เราไม่ได้ไม่ได้ลักษณะของการเรี่ยไรนะครับ <laughs> เป็นเรื่องของการ เชิญชวนแล้วก็ตามความสมัครใจแล้วก็เป็นเรื่องของแฟนคลับที่ผมคิดว่าเขาก็อยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นเจ้าภาพกับในการแข่งขันครั้งสำคัญที่สุดของเขาใน ครั้งนี้นะครับ
ให้มีเข้ามามีส่วนร่วมนี่มีส่วนร่วมทางไหนยังไงบ้าง
ก็อย่างเช่นกรณีของส่วนหนึ่งก็ที่เป็นนั่นๆที่เป็นไปได้เลยก็คือเข้าซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขัน นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับสองก็คือเราจะมีผลิตผลิตภัณฑ์นะครับมาจำหน่ายเพื่อเป็นที่ระลึกอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างนี้หรือบางคนอาจจะบริจาคนะครับเข้ามาหรือแม้กระทั่งการบริจาคเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนหรือบุคคลกลุ่มบุคคลใดหรือเป็นบุคคลส่วนตัวก็ได้ครับบริจาคเข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้ในเรื่องของการที่ลดลดหย่อนภา ลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่านะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีมีอยู่หลายช่องทางที่ที่จะทำได้นะครับแต่เราไม่ได้ไม่ได้ลักษณะของการออกไปเรี่ยไรถือบาตรออกไปเหมือนพระนะฮะเรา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 เปิดเผยแล้วก็เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมไม่ได้ไม่ได้ลักษณะที่ที่ที่ไปออกทำอย่างนั้นนะครับ
ค่ะแล้วเรื่องงบประมาณมันจะมีผลกระทบไปถึงซีเกมไหมคะ
คนละส่วนกันครับ อันนี้เดี๋ยวท่านผู้ว่าท่านท่านก็จะได้ชี้แจงได้นะครับว่าอันนี้ไม่ไม่กระทบละคนคนละส่วนกันนะฮะแยกกันแยกกันนะครับแยกกันไม่เกี่ยวข้องกันในส่วนของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนมาเต็มที่แล้วนะฮะครบถ้วนตามที่เราขอไปอยู่แล้วนะครับ
ให้ท่านผู้ว่าชี้แจงครับ ไม่ไม่
แล้วแล้วลิขลิขสิทธิ์เรื่องการถ่ายทอดสดนะครับ
หมายถึงลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดใช่ไหมครับถ้าในประเทศเนี่ยเราเราเราได้ลิขสิทธิ์มาซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไปหารายได้ด้วยนะครับลิขสิทธิ์ทางการถ่ายทอดสดทางทีวีและออนไลน์ครับ เชิญท่านผู้ว่านะท่านผู้ว่า
คงไม่มีอะไรเสริมครับก็อยากให้ชัดเจนนะครับว่าในส่วนของงบประมาณซีเกมกับงบประมาณในเรื่องของการจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเป็นคนละส่วนกันนะครับแล้วเราก็ได้มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าในส่วนของกองทุนเนี่ยได้มีการวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินสองร้อยล้านเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นกระทบนะครับต่อเรื่องของการที่จะบริหารจัดการของซีเกมครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้พอจบเรื่องของวอลเลย์บอล World อ่า World Championship แล้วครับ ปัญหาตอนนี้อีกหนึ่งกระแสเลยคือเรื่องการถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล
ก็ในการเรื่องเรื่องถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล เนี่ยนะครับก็เรียนว่า บางคนก็มาเหมือนกับว่าอ้างว่าผมพูดผมผมยืนยันนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เคยให้ข่าวเรื่องนี้เลยนะครับการถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล หรือการจัดการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปีนี้เนี่ยหนึ่ง เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ท่านเลขาก็ถามว่าเอ๊ะมันเราไม่ได้จัดแล้วจะมีทำให้แฟนแฟนเรามีปัญหาอะไรไหมผมบอกว่าปีนี้เนี่ยที่สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกไม่ให้เราจัดเนี่ยเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่แล้วนะฮะซึ่งเป็นรายการใหญ่กว่าอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้งบประมาณใช้การเตรียมการอะไรมากอยู่แล้วเขาก็เลยบอกขอร้องว่าปีนี้ของดไปปีนึงแล้วปีหน้าค่อยค่อยมาคุยกันแล้วก็เขาก็ยินดีที่จะให้เราเป็นเจ้าภาพนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นประเด็นแรกสำหรับเรื่องการถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล ปีนี้เนี่ยนะครับเรียนว่ารัฐมนตรีก็ตามผมก็ตามหรือใครก็ตามเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ Volleyball World ซึ่งเขาจะติดต่อไปตามสื่อนะครับซึ่งก็มีค่าลิขสิทธิ์อยู่นะครับที่ผมทราบนะครับก็มีค่าลิขสิทธิ์ที่ก็ติดต่อกันอยู่ทางสมาคมไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องโดยตรงระหว่าง Volleyball World นะครับกับทางสื่อ ที่จะไปคล้ายๆเหมือนประมูลหรือว่าไป ตกลงกันนะครับกับทาง Volleyball World ครับ
จากกระแสที่มีค่ะว่าเรื่องงบประมาณอะไรเงี้ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลมี feedback กลับมาไหมคะความมั่นใจ
ก็เขา ก็เขาไม่ได้มีไม่ได้มี feedback อะไรครับเพราะเราก็ติดต่อกันมาตลอดเขาก็เขาก็เห็นการเตรียมการของเราเราก็รายงานข้อมูลให้ให้ทราบด้วยกันตลอดมีการประชุมกันทุกสัปดาห์นะฮะประชุมหารือกันมาตลอดอย่างเนื่องต่อเนื่องทุกสัปดาห์ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยท่าน วันที่ยี่สิบแปดเราจะมีแถลงข่าวถึงความการเตรียมการทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะ นะฮะวันที่ยี่สิบแปดเราจะพูดถึงการเตรียมการทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านจะ กรุณาไปร่วมนะครับยืนยันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับถึงก็ยืนยันว่าไม่เขาไม่ได้กังวลอะไรครับก็กังวลเพียงอย่างเดียวว่า ไม่ใช่กังวลเพียงอย่างเดียวเขาเพียงแต่ว่าเราคุยกันมาตลอดทุก ทุกสัปดาห์ครับประชุมกันทางออนไลน์นะทุกสัปดาห์แล้วก็มีมาตรวจเยี่ยมสนามอะไรกันสองครั้งแล้วนะด้วยกันทั้งทั้งสี่สนามครับ คือเขามั่นใจนะครับมั่นใจว่าทั้งรัฐบาลทั้งส่วนของสมาคมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการกีฬากองทุนอะไรเนี่ยเขาเขาทราบมาตลอดอยู่แล้วแล้วเขาก็มั่นใจในในศักยภาพของเรานะครับแล้วก็มั่นใจในสัจจะ สัจจะที่เราอยู่กันทำงานกับเขามาตลอดสามสี่ สามสิบกว่าปีเนี่ยนะครับเราได้สร้างความเชื่อมั่นให้เขาเชื่อมั่นเราเพราะนั้นไม่ไม่ได้มีปัญหาในประเด็นนี้ครับ โอเคนะ
ครับขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ